ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ให้ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามคำถามกับพระองค์ท่าน ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ดวงจิต ที่สามารถบำเพ็ญตน จนเข้าถึง ความเป็นอริยบุคคล ขั้นที่หนึ่งนั้น เป็นแบบไหน มีสภาวธรรม เป็นเช่นไรหรือเจ้าคะ จึงจะเรียกว่า เป็นพระอริยบุคคล ขั้นที่หนึ่ง พระองค์ท่านได้ทรง เมตตา แสดงธรรม คำตอบกลับมา ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย บุคคล ผู้ที่บำเพ็ญตน จนเข้าถึงความเป็น อริยบุคคลขั้นที่หนึ่งนั้น บุคคลผู้นั้น จะมีคุณสมบัติ ดังนี้ลูกเอ๋ย มีการเข้าใจ ในการเวียนว่ายตายเกิด มีความเข้าใจถึงความไม่เที่ยงแท้ และมีความเข้าใจถึงการ วนไปเวียนมาของวัฏสงสารนี้ เชื่อ ว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้น มีจริง เชื่อ ว่าภพชาติมีจริง เมื่อรู้เช่นนั้น เชื่อเช่นนั้น เขาก็จะเข้าใจด้วยว่า คำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า ที่ได้สั่งสอนให้เรา ดับการเกิด ดับสิ่งที่ทำให้เรานั้น ต้องกลับมา วนเวียนใน วัฏสงสารนี้ เป็นจริง เขาจะเห็นเหตุ ของความทุกข์ ของการ เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารนี้ จนเขานั้น เกิดความเบื่อหน่าย ในระดับหนึ่ง และเขา จึงเกิดการพิจารณา เห็นความตาย คือความไม่เที่ยงแท้ การมีอยู่ การดับไป ของสรรพสิ่ง จนเขานั้น ตั้งจิตไว้แน่วแน่ว่า สักวันหนึ่ง เรานี้ก็จะต้องตายไป เมื่อเขานั้น ก็เกิด ความเข้าใจ รู้แจ้งเช่นนี้ว่า ภพชาติ การเวียนวน ความไม่เที่ยงแท้กฎแห่งกรรม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีจริง ดังคำสอน ของพระพุทธเจ้า และเขา ก็แน่ใจ ว่าเขานั้น ก็จะทำตาม คือหาทางดับการเกิด เขาเชื่อ ในธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าอย่างแน่วแน่ ไม่ว่าจะมีใคร มาบอกว่าไม่จริง มาสอนไปในแนวทางอื่น ไม่ว่าจะมีใคร ชี้นำทางในแบบไหน เขาก็ยังคงปักใจเชื่อในสิ่งที่เขานั้น มั่นใจ เชื่อในธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า บุคคลผู้นั้นแหละลูกเอ๋ย ที่เรียกว่าเป็น พระอริยบุคคล ขั้นที่หนึ่ง และคุณสมบัติต่อไปก็คือ เขานั้น จะรักษาศีล อย่างน้อยก็ได้ศีลห้าบริสุทธิ์ เพราะเขานั้น ได้ถอดถอน ความลุ่มหลง ในโลกใบนี้ ได้ในระดับหนึ่ง เพราะเขานั้น ได้เข้าใจ ในความไม่เที่ยงแท้ ได้พิจารณา เห็นการเกิดการดับได้แล้ว ในระดับหนึ่ง เพราะเขานั้นได้เชื่อและเข้าใจ ในหลักธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ในระดับหนึ่ง จึงทำให้เขานั้น รักษาศีลห้าได้อย่างบริสุทธิ์ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ของผู้อื่น ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุราของมึนเมา ไม่พูดปด ศีลเหล่านี้เขาสามารถประพฤติตามปฏิบัติตามได้ รักษาไว้ได้ และจิต ก็ตั้งมั่น มุ่งมั่น ที่จะพบกับ ความพ้นทุกข์ พระยาธรรมเอ๋ย คุณสมบัติเช่นนี้แหละลูกเอ๋ย ที่เป็นของ พระอริยบุคคลตั้งแต่ ขั้นที่หนึ่งไป หากว่าเรา ทำได้เช่นนี้ เราก็จะสามารถ เข้าถึง ความเป็นพระอริยบุคคลได้แล้ว ซึ่งมันก็ไม่ยากอะไรลูกเอ๋ย กับการที่เรา แค่ทำความเข้าใจ ในการ เวียนว่ายตายเกิด ในภพในชาติต่างๆให้เรารู้แจ้งเห็นจริงว่า ภพชาติมีจริง การเวียนวนมีจริง การเกิด การดับ นั้นเป็นธรรมดา เห็นความไม่เที่ยงแท้ เห็นกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้ ก็จะทำให้เรา เข้าใจ และรักษาศีล อย่างบริสุทธิ์ได้ ทำไมจึงรักษาศีลได้นั้น ก็เพราะว่าหากว่าเรานั้น เห็นการเวียนว่ายตายเกิดอย่างชัดเจน ก็จะทำให้เราไม่อยากเกิดอีก เมื่อเราไม่อยากเกิดอีก เราก็ต้องหาทาง ดับการเกิด เมื่อเราหาทาง ดับการเกิด เหตุของการเกิด ก็เพราะว่าความลุ่มหลง เมื่อเรา ถอดถอนความลุ่มหลงโดยการ เห็นสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงแท้ เราก็จะทำได้ในความ ดีคือไม่ลุ่มหลง ในสิ่งทั้งหลาย จนสร้างกรรมชั่ว เมื่อเราไม่สร้างกรรมชั่ว เราก็จะเห็นได้ว่า กฎแห่งกรรม ที่ส่งผลมา คือการทำดีและทำชั่ว เมื่อเราเห็นกฎแห่งกรรม ยังชัดเจนแล้วลูกเอ๋ย เรา ก็จะไม่กล้าสร้างกรรมชั่วอีก เมื่อนั้นแหละลูกเอ๋ย เราจึงสามารถเข้าถึงการ รักษาศีลได้ อริยบุคคล ขั้นที่ ๑นั้น เพียงแค่เข้าใจ ในหลักธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า และทำความเข้าใจ จนมั่นใจว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้า บอกทางชี้ทางนั้น ไม่ผิดเป็นแน่แท้ และมีอยู่จริง คือความพ้นทุกข์นั้นมีอยู่จริง มั่นใจ ในสิ่งเหล่านี้ เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าในธรรมคำสั่งสอน และสามารถยกจิตแห่งตน ให้อยู่เหนือระดับของการทำชั่วได้ สามารถที่จะรักษาศีล อยู่ในกรอบของศีลห้าได้ลูกเอ๋ย เช่นนี้แหละลูก เรียกว่าอริยบุคคล ขั้นที่ ๑ เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า รักษาศีลห้าอย่างบริสุทธิ์ รู้ว่าเกิดมาแล้วต้องตายแน่ เห็นการเกิด เห็นการดับ แค่นี้แหละลูกเอ๋ย คือ ผู้ที่เป็นพระอริยบุคคล ขั้นที่ ๑ และจิตที่ทรงอยู่ในความเป็นอริยบุคคล ขั้นที่ ๑ แล้วนั้น เขาจะกลัวต่อการสร้างบาป เขาจะปรารถนา ที่จะสร้างบุญ เขาจะรู้ ว่าเขานั้น ควรประพฤติเช่นไร กระทำเช่นไร กรอบของศีลห้า จะหนุนทำให้จิตของเขานั้น สูงระดับ ยิ่งขึ้นไป ทำให้เขานั้น ได้เข้าถึง ความดี กรรมใด ที่หนัก กรรมใดที่ทำไปแล้วจะก่อเกิดความทุกข์เดือดร้อนให้กับผู้อื่น เขาจะละต่อการกระทำนั้น พระยาธรรมเอ๋ย อริยบุคคล ขั้นที่ 1นั้น เป็นเช่นนี้แหละลูก เขาจะหมั่น บำเพ็ญตน สร้างแต่ความดี เพื่อไต่เต้า ขึ้นไปสู่อริยบุคคล ในขั้นอื่นๆต่อไป เพื่อพบกับ ความพ้นทุกข์ ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงหมั่นฝึกฝนตน ให้ปั่นรอบขึ้นมา อยู่ในความเป็นอริยบุคคล ขั้นที่ 1เถิดลูกเอ๋ย เพราะหากว่าเรา ได้เข้าถึงความเป็น อริยบุคคลขั้นที่ 1แล้ว ขั้นที่ 2ที่ 3หรือที่ 4ก็ไม่ยากอะไรลูกเอ๋ย เพราะเราได้เข้ามาสู่ จุดของการ ศึกษาและเรียนรู้ทางพ้นทุกข์ ในจุดหลักๆแล้ว และเราสามารถทำความเข้าใจในสิ่งนั้นจนทรงพลังของจิตไว้ได้แล้ว จึงสามารถที่จะเดินต่อไปได้ อย่างง่ายดายลูกเอ๋ย จงประพฤติปฏิบัติ กระทำเช่นนี้เถิดลูก แล้วลูกนั้นก็จะได้พบกับ ความพ้นทุกข์ในที่สุดเอง เด็กที่เข้าเรียนใหม่ๆยังคงต้องฝึกอ่านฝึกท่อง กว่าเขานั้นจะได้รู้ ว่าเป็นแบบไหนคือตัวอะไรบ้าง กว่าเขาจะสะกดออกได้ อ่านออกเสียงได้ จะรู้ถึงสิ่งต่างๆมันอาจจะต้องใช้เวลาลูกเอ๋ย แต่ถ้าหากว่าอ่านออกเขียนได้คล่องแล้ว สิ่งอื่นๆนั้น ก็เพียงแต่ศึกษาเพิ่มเติม ก็ไม่ได้ยากอะไร จงฝึกฝนตน ให้เข้าถึง ความเป็นอริยบุคคลขั้นที่ 1เถิด แล้วสิ่งอื่นต่อไปนั้น ก็จะไม่ยากอะไรเลยลูกเอ๋ย จงนำตน ให้พบกับความพ้นทุกข์ ด้วยการศึกษา ในหลักธรรมคำสั่งสอนว่า พระพุทธเจ้าสอนอะไร และฝึกฝนตน ให้เข้าใจในธรรมคำสั่งสอนนั้นอย่างแน่ใจ แล้วตน ก็จงรักษาศีลให้ได้ พิจารณาเห็นความตายให้ชัดเจนในตนเองคือการเกิดและการดับ เพื่อตนนั้นจะได้สร้างแต่ความดี สุดท้ายตน ก็จะได้พบกับความพ้นทุกข์ คนทั้งหลาย ที่มีคุณสมบัติเช่นนี้เรียกว่าพระอริยบุคคล ขั้นที่ ๑พระยาธรรมเอ๋ย
สาธุเจ้าค่ะ